นะครับ จุดที่ยืนอยู่นี้คือประตูสิบนะครับ นี่คือบันไดลง หน้าท่าของ แม่น้ำสะแกกรังของเรานะครับ แล้วก็มาที่ประตูสิบนี่นะครับ ซึ่งวันนี้ได้ นำดินขึ้นมาถม เป็นสันแข็งนะครับเพราะนั้นเป็นทางทำทางเข้ามานะครับ นี่นะครับมาถึง เอ่อเนินมะขามนะครับ นี่นะครับเนินมะขาม นี่คือเป็นลำคลองมาจากทางด้านหลังนกน้อยนะครับ และอันนี้คือเนินมะขามนะครับ นี่นะครับกว้าง สี่ห้า เมตรนะครับ ซึ่งอันนี้ แล้วก็มาเจออันนาอันกลางนะครับ ซึ่งเป็นอันที่สองนะครับ ซึ่งเป็นรูปร่างทำนาทำการเกษตรได้แล้วนะครับ แล้วก็มีถนนนะครับ กว้างประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ นี่นะครับ อันนี้ทำเรียบร้อยนะครับ ตบด้านข้างแน่นหนานะครับ นี่นะครับ นี่คืออันนาที่สองนะครับ แล้วก็คันคันนาทองคำนะครับสองเมตรกับสามเมตรนะครับ อยู่ทางด้านติดของปากกบาทเป็นสองชั้นนะครับ เพื่อจะเอาไปทำการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ